วันนี้ทำอะไรให้มันแดกดีไหมนะ อืม เป็นว่ากูทำข้าวผัดให้มันแดกดีกว่าอินให้อีนกกระสาแดก ใช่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  วันนี้กลับบ้านไปทำอะไรนี่นะกินขนมเลที่บ้านหรือเปล่า อ่าน่าจะใช่ นั่นน้ำใช่ค่ะ นั่นคือน้ำ นั่นคือน้ำค่ะ เหยียบน้ำแล้วเป็นไง ลื่นค่ะ ลื่น ใช่ ลื่น อืม ยังเดินอยู่นะใช่เดินไม่ดูฟ้าไม่ดูเหี้ยอะไรทุกอย่างค่ะ เหยียบน้ำแล้วเป็นไงคะบอกตอนแรกค่ะ ลื่นค่ะ ช็อตต่อมา อ่า โอ้ no อ่า นั่นเสียงอะไรกัน อ่ะกูพอจะปฏิตาปะต่อได้ละ อืม นั่นไงกูว่าละ มันต้อง อาร์ ไอ พี เป็นกู ที่ลากมัน เข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งสินะ กูชักจะปวดหัวกับมันเกินไปแล้วนะ อีเหี้ยอีนกกระสาเหี้ยตัวเหี้ยเหี้ยเนี่ย โอ้ ฮะ นั่น เออ กูรู้ละ A few minutes later โปรดติดตามตั้งแต่ไป อุบาทค่ะ บายข้าวไม่ได้นอนทั้งคืน เพราะอีนกกระสาโกนเสียงดังแล้วมันก็กินเด็กผมอีข้าว วันนี้น่ากินขนมเลอร่อยชิบเป้งเลย อร่อยมาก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 แบบ double กูไม่ได้นอนอีกแล้ว น้ำใช่ค่ะน้ำ อันตรายอันตรายอยู่แล้วค่ะ ลีนก้าวหา แล้วก็ลีนแล้วก็อ้า วันนี้ไปทำอะไรดีนะเดี๋ยวขนมเลเสร็จแล้ว เอ๊ะเสียงอะไร อ้าไปดูนาฬิกาดีกว่า อืม โอเค ชัดเจน อืม มันสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนี่นา อะไรกันวะทำไมมันเลี้ยวแบบนี้อีสัตว์ ฮะมึงจะทำอะไรกับกูอะอีสะ แบบนี้กันไหมล่ะอ้า โอ้ไม่อีสาไม่มันเร็วเกินไปกูมาหัว A few minutes later ห้องนี้สินะ ใช่ห้องนี้ห้องนี้ เงียบ เปิดติดตามตอนต่อไป ขับรถขับรถ เอ๊ะเอ๊ะทำไมมันเปิดไม่ได้ ว้าวเปิดไม่ได้กันเหรอ เปิดติดตามตอนต่อ